ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทวีย้ำแก้มาตรฐานจริยธรรมนักการเมืองนิยามต้องชัดยืนการอำนาจองค์กรอิสระต้องสมดุล ถูกต้องครับเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมมันต้องชัดว่าถ้าทำแบบนี้คือผิดแบบนี้คือผิดแบบนี้คือผิด ไม่ใช่วันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไร แต่จู่ๆมาตีความว่าผิดมาตีความว่าไม่ผิดก็ได้ ตีความว่าผิดก็ได้ ไม่ตีความว่าไม่ผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเอาการตีความแบบนี้โดยไม่มีมาตรฐานแสดงว่าใช้เป็นเครื่องมือในการนะครับเรียกว่ากำจัดคู่แข่งหรือกำจัดคนที่ไม่ชอบ หรือคนจับคนที่เกลียดขี้หน้าได้ใช่หรือเปล่าครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันหนุนแก้มาตรฐานจริยธรรมนักการเมือง แต่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามรายลักษณ์อักษรไม่คลุมเครือ แจงนะครับยกตัวอย่างผู้พิพากษาเคยทำผิดในวัยเด็ก เพื่อให้ทุกฝ่ายเห็นถึงขอบเขตนิยาม และมาตรฐานที่ชัดเจน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนล่าสุดยืนยันว่าเห็นด้วยกับมาตรฐานทางจริยธรรม และการตรวจสอบพฤติกรรมตลอดจนการทุจริตของนักการเมือง แต่ทุกอย่างควรมีถ้อยคำเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน ไม่คลุมเครือที่ประชาชนเข้าใจทุกคนเข้าใจและยึดถือปฏิบัติให้ดำรงไว้ซึ่งความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญเมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้นะครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สัมภาษณ์เรื่องนี้สองครั้งในห่วงสองวันที่ผ่านมาคือเมื่อวันที่สิบแปดและวันที่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดโดยในการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนครั้งแรกมีคำสำคัญนะครับที่ถูกนำไปเสนอข่าวอย่างกว้างขวางคือไม่ควรให้เรื่องนะครับจริยธรรมเกิดการตีความได้อย่างไม่มีขอบเขตจนกลายเป็นนะครับสมบัติส่วนตัวของคนบางคนบางฝ่ายใช้ในการตีความให้เกิดผลเลวร้ายทางการเมือง ส่วนการให้สัมภาษณ์นะครับครั้งหลังพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยกตัวอย่างทำนองว่าแม้แต่ผู้พิพากษาเองอาจเคยกระทำความผิดตอนที่เป็นเด็กก่อนอายุ สิบแปด ปีมีประวัติอาชญากรแต่ก็สามารถเป็นผู้พิพากษาได้เพราะกฎหมายปกป้องเด็กเอาไว้หากเด็กและเยาวชนกระทำความผิดก่อนอายุ สิบแปด ไม่ให้บันทึกประวัติซึ่งเหมือนเป็นการล้างโทษสามารถนะครับรับราชการเป็นตุลาการก็ยังได้ซึ่งภายหลังคำให้สัมภาษณ์เผยแพร่ออกไปปรากฏว่ามีบางฝ่ายหยิบบางช่วงบางตอนไปโจมตีและทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนล่าสุดพันตำรวจเอกทวีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนชี้แจงโดยย้ำว่าเห็นด้วยกับการตรวจสอบจริยธรรมรวมถึงพฤติกรรมส่อทุจริตต่างๆแต่ต้องมีนิยามที่ชัดเจนไม่ก่อให้เกิดการตีความมากจนเกินไปไม่มีบรรทัดฐานที่แน่นอนโดยเฉพาะเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมาตรฐานทางจริยธรรมซึ่งวันนี้นะครับถูกนำมาเป็นประเด็นทำลายล้างทางการเมืองอย่างกว้างขวาง ส่วนการที่ตนเองยกตัวอย่างผู้พิพากษาเคยทำผิดเมื่อครั้งเป็นเยาวชนนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงและไม่ได้ต่อว่าใคร เพียงแต่เป็นการยกตัวอย่างให้เห็น ทุกเรื่องควรมีขอบเขตที่ชัดเจน อย่างเช่น การกระทำความผิดในวัยเด็ก หรือช่วงที่เป็นเยาวชน พระราชบัญญัติศาลเยาวชน และครอบครัวและวิธีการพิจารณาคดีเยาวชน และครอบครัว คุ้มครองสิทธิและเยาวชน ห้ามมิให้เปิดเผย หรือนำประวัติของการทำความผิดอาชญากรรมเด็กใน หรือว่าเยาวชนนะครับ ป้องกันการเลือกปฏิบัติอันไม่เกิดความเป็นธรรมแก่เยาวชนที่สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนทำให้เด็กนะครับหนึ่งซึ่งเคยกระทำความผิดไม่เคยถูกเปิดเผยประวัติยังสามารถรับราชการในหน่วยงานของรัฐต่างๆได้บางคนเป็นถึงผู้พิพากษาได้และทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมได้ตนยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นว่าทุกอย่างควรมีขอบเขตนิยามและบรรทัดฐานที่ชัดเจนพันตำรวจเอกทวียังกล่าวด้วยว่าองค์กรอิสระไม่ควรนำอำนาจ ไม่ควรมีอำนาจมากเกินไปควรอยู่ในเหตุสมดุลแม้ว่าองค์กรอิสระที่มีไว้เพื่อถ่วงดุลแต่ควรอยู่ในกรอบที่มีความชัดเจนและ ได้ไม่ถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพราะสุดท้ายผลร้ายที่ตกอยู่กับองค์กรอิสระนั้นมองเป็นเรื่องของการตรวจสอบการทุจริตหรือการกระทำความผิดนั้นตนเห็นด้วยนะครับแน่นอนและไม่ได้คัดค้านแต่ประการใดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ออกมาก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ไม่ใช่ไม่บอกให้มีต้องมีเรื่องของการตรวจสอบมาตรฐานจริยธรรมแต่มันต้องมีข้อชัดเจนว่าทำแบบนี้คือผิดทำแบบนี้คือผิดทำแบบนี้คือผิดไม่ใช่ตีความนะครับโดยไม่รู้ว่าเฮ้ยสรุปแล้วผิด เอาเมื่ออดีตนะครับมาบอกว่าผิดเอาอนาคตที่ยังไม่มาถึงนะครับแล้วมาบอกว่าผิดอันนี้ก็ไม่สมควรหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรขึ้นไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ